ขอทำความนอบน้อมกราบพระรัตนตรัยขอน้อมกราบพระเดชพระคุณพระครูวิชัยสารคุณ หรือหลวงพ่อหนุนสุวิชโยผู้มีแต่ให้ และขอกราบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทุกๆรูป และขอโอกาสพระปลัดอภิชาติสันตมโน หรือพระอาจารย์เต่า หลวงพี่แดง ผู้ดูแลและประสานงาน วัตถุมงคล งานบุญภายในวัดพุทธโมกพลาราม ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมก็ผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับนำพระนะครับพระเครื่องนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับนำมาให้ชมนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าพระปัทยะนะครับ จัดสร้างเมื่อปีหก สองห้าหกสองนะครับ มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรเดี๋ยวนะครับรับรับชมนะครับ ถ้ามีอะไรนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์นะครับมาคุยกันนะครับ แล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ รายการสร้างถวายนะครับ ความเป็นมาคือนะครับ ในการสร้างพระปัทยะองค์ใหญ่นะครับรอพระนะครับ ในช่วงรอพระ ปิดรอพระอุปัทยะนะครับ หน้าตัก สี่ศอกนะครับ ถ้าจะนะครับผมถ้าจะไม่ผิดข้ากล่าวผิดขอขอกราบอภัยนะครับ นะหล่อพระนะครับ ปิดทองนะครับ สร้างวิหารนะครับ เพื่อชำระหนี้สงฆ์นะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน ปีหกสองนะครับ สร้างวิหารนะครับ ในการที่ครั้งนั้นที่ว่ามีงานบุญในครั้งนั้นนะครับ เลยจะสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาสร้างถวายนะครับ แล้วก็ ใครนะครับที่ทำบุญนะครับร่วมนะครับจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาทก็จะได้รับพระองค์นี้นะครับ องค์เนี้ยต่อหน้าเนี่ยครับ องค์พระปัทยะนะครับ เนื้อเงินนี่ครับ ก็จะได้รับมาองค์หนึ่งครับ เป็นชุดนะครับ เป็นชุดนะครับเขาเรียกชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการนะครับ ผม ก็เป็นสร้างการจัดสร้างถวายนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ หมุนเวียนน้อยนะครับ จึงนำมา มาอาบอกกล่าวนะครับ เป็นในวาระสร้างถวายนะครับจำนวนการการสร้างนะครับ จัดสร้างมีหกสิบ หกสิบห้าชุดนะครับ ก็หกสิบห้าองค์นะครับนะครับ ก็ข้างหน้าเป็นพระปัทยะนะครับ ผมให้ดูนะครับนี่ครับ เป็นพระปัทยะนะครับ พระปัทยะข้างหลังนะครับ ก็เป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนนะครับนะครับ นั่งปานมามาอ่าปางปางมารทวริชัยนะครับนี่ครับ วัดพุทธโมกพลารามนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นพุทธศิลป์คล้ายๆกับเนื้อผงนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อผงก็อยู่ในวาระเดียวกันนะครับ อยู่ในพิธีและวาระเดียวกันนะครับ ให้เข้าใจนะครับ จึงนำมาบอกกล่าวนะครับ เล่าสิบนะครับ นี่องค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ถือว่าเป็นองค์แชมป์แชมป์เลยนะครับ องค์นี้ เคยเลี่ยมทองมานะครับ อดีตเคยแชมป์เลี่ยมทองมาด้วยนะครับ ก็พอดีแกะทองออกนะครับ ก็เลยนำมาให้ชมนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ องค์นี้นะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ นะครับ ผมเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ ผม นี่นะครับ การหมุนเวียนในตลาดนะครับ ในการรุ่นนี้ ก็ ค่อนข้างที่พบน้อยนะครับ ปีหนึ่งจะพบแค่สององค์องค์สององค์นะครับไม่เกินสาม ไม่เกินสามอันนี้นะครับไม่เกินสามนะครับ นะครับมามาเล่าสู่กันฟังองค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์หรือกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากงานบุญนะครับที่ทางวัดท่านได้อ่า อ่าได้บอกกล่าวมาแล้วก็มีบัญชีหลวงพ่ออยู่ข้างบนนะครับลองดูนะครับใครอยาก สร้างนะครับอยากสร้างเขาเรียกว่าอยากสร้างสะพานบุญนะครับเสบียงบุญนะครับได้เลยนะครับก็มีอะไรนะครับถ้าเกิดเป็นพระเครื่องของผมก็มีอะไรก็ แอด ไอ ดี ของผมมาเลยนะครับนี่นะครับถ้าเกิดเป็นพระเครื่องของที่ทางวัดก็ โทรหาพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์เต่าหรือก็โทรหาหลวงพี่แดงได้นะครับเบอร์โทรเคยเคยเคยลงนำลงไว้แล้วนะครับก็ให้เป็นทางเลือกของ ทู เว นะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็โทรไปหาท่านได้นะครับตอนนี้นะครับผมก็ยังพอพอมีดูอยู่นะครับแต่บางรายการก็หมดหรือเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับแต่ส่วนพระปัทยาองค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วนะครับนำมาให้ชมนะครับเป็นรุ่นสร้างถวายนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ บอกว่าหายากนะครับนำมาแต่ก็โมก็อนุโมทนาบุญกับที่คณะอ่า คณะจัดสร้างนะครับแล้วก็สร้างถวายได้เกิดวิหารพระอุปัทยะองค์ใหญ่แล้วก็สร้างวิหารครอบได้ได้มีผู้คนได้เข้าไปสักการะบูชานะครับ นะครับผมก็ถือว่าเป็นเจตนาที่สมควรที่ เอามาพูดคุยแล้วก็ ทำเอามาพูดคุยแล้วลงมาเป็นเป็นประวัตินะครับในการสร้างพระของทาง ทางการสร้างถวายในครั้งนี้นะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ นะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับผมมีข่าวหน้านะครับจะนำสาระดีๆครับหรือข่าวสารมาแจ้งนะครับแล้วก็งานบุญต่างๆนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ